สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปต่อแขนเนาะ หลังจากที่เราถักแขนเสื้อเสร็จแล้วนะคะ พอเราแกะตัว พอเราแกะหมุดออก เข็มหมุดออก มันก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะคะ เราจะพลิก พลิกด้านเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เสร็จแล้วเนาะ เราจะเอาด้านที่ถูก ตรงนี้มันจะเป็นหัวโค้งมนๆนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นพอปลายด้านตรงนี้มันจะเป็นด้านตรงปลายแขนเสื้อนะคะ พลิกกลับมาเอาด้านที่ถูกพลิกอย่างนี้ แล้วเราก็จะพลิกกลับ เราทำการเย็บตรงนี้นะคะ โดยเอาตรงตรงที่เราวางลายเกินๆไว้ไว้ข้างในด้านในนะ แล้วเราจะใช้เข็มกลัดมาร์กไว้ เราจะมาร์กไว้แบบนี้นะคะ ตรงปลายก็เหมือนกัน ตรงที่เราวางลายเกินไว้เราจะปล่อยนะคะ เราจะเอาม้วนเข้าไปด้านใน ด้านในตัวเสื้อ แบบนี้ เอาเข็มกลัดกลับเป็นระยะระยะไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตรงไหนที่เราวางลายเกิน เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งทีหลังนะคะ เราจะม้วนเข้าไปด้านใน และเราก็จะถัก ถัก เริ่มแรกถักอีกแน่นๆก่อน ใครจะต่อได้มัดได้ยังไงก็ได้นะ ขอให้มันแน่นๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นใต้รักแร้ ตรงที่กำลังกำลังถักตรงนี้มันจะเป็นใต้รักแร้นะ อ่ะ เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม ปกติแล้วเราก็จะถักไขว้ไปไขว้มาแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม มาชิ้นหน้าแบบนี้ค่ะ ไขว้ไปไขว้มา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปเกี่ยวชิ้นหลัง แผ่นหลัง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาต่อชิ้นหน้า หนึ่ง สอง สาม สลับกันไปสลับกันมานะคะ ส่วนลายที่เราวางเกินเอาไว้ เราจะพลิกกลับด้านในให้หมดนะคะ เอาไปไว้ข้างด้านในตัวเสื้อให้หมด หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ เราจะเกี่ยวไป หนึ่ง สอง สาม พลิกกลับไปด้านหน้า แล้วก็ชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ เกี่ยว โซ่สาม ถักเป็นลักษณะแบบซิกแซก ถักเป็นลักษณะซิกแซกไปเกี่ยวชิ้นหลัง แล้วก็สาม โซ่สามมาเกี่ยวชิ้นหน้า โซ่สามไปเกี่ยวชิ้นหลัง ชิ้นหน้าสลับนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ โซ่สาม แล้วก็ไปเกี่ยว แบบนี้ค่ะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังสลับกันไป ทำไปจนถึงช่วงช่วงปลายแขนนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บรายละเอียดได้อีกทีหนึ่งเนาะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ เป็นการ เชื่อมต่อลายโดยที่ไม่ไม่มีตะเข็บ หนึ่ง สอง สาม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  โซ่สาม เกี่ยวชิ้นหน้า แล้วก็ไปเกี่ยวชิ้นหลัง สลับฟันปลา สับ สลับไม่ใช่ฟันปลา สลับซิกแซกไปนะคะ ทำไปจนให้มันครบนั่นแหละ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ เดี๋ยว เอาออกก่อน มัน ถักไม่ถนัด ตรงไหนที่เราวางลายลายเกินเกินไปเราก็จะเอาเข้าข้างในนะคะ เราจะเอาเข้าข้างในให้หมด เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งแขนเขาอีกทีนึง ไปตกแต่งลายที่เราทำเกินไป แล้วมันช่วงที่ลายเกินเกินไปมันจะไป ประกบกับอีกด้านหนึ่งพอดี อันนี้อ้อยกตัวอย่างเสื้อแขนยาว ส่วนเสื้อแขนตัวสั้นๆ ก็ไม่ต้องทำ ไม่ต้องเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเสื้อแขนยาวก็เชื่อมต่อด้วยวิธีการแบบนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้จะเป็นการเชื่อมต่อแบบไม่มี ไม่มีตะเข็บนะคะ ไม่มีรอยต่อ จะไม่เห็นรอยต่อเลย หนึ่ง สอง สาม เราจะพลิกกลับไปพลิกกลับมา หนึ่ง สอง สาม เกี่ยว เกี่ยวชิ้นหน้า แล้วก็มาเกี่ยวชิ้นหลังแบบนี้ เกี่ยวชิ้นหลัง แล้วก็ไปเกี่ยวชิ้นหน้าแบบนี้ อันนี้เกี่ยวชิ้นหน้าแล้วเนาะ แล้วก็โค้งไปเกี่ยวชิ้นหลัง หนึ่ง สอง สาม ก็ทำมันจนเสร็จ หนึ่ง สอง สาม ช่วงแขน ช่วง ช่วงหัวไหล่ใต้รักแร้ก็เหมือนกัน เราก็จะถักด้วยวิธีนี้เหมือนกันนะคะ เราก็จะเชื่อมต่อด้วยวิธีนี้เหมือนกัน เพราะว่าจะไม่เห็นรอยต่อ วิธีนี้จะเป็นการเชื่อมต่อแบบไม่มีตะเข็บนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ง่ายค่ะ แป๊บเดียวต่อเสร็จแล้วเห็นไหม เราได้แขน เราได้วงแขนข้างหนึ่งละ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็จะไปเก็บได้ เก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาวิธีต่อคร่าวๆให้ดูก่อนเนาะ เพราะชอบเก็บได้ให้มันละเอียด เพราะชอบเก็บได้ไปพร้อมๆกันเลย เพราะว่าทำหลายอย่าง เดี๋ยวมันลืม อ่า เสร็จแล้ว เราจะก็แกะเข็มกลัดออก ตัวนี้เราก็เย็บให้เรียบร้อย เก็บได้ซ่อนได้ให้เรียบร้อยเนาะ จะได้ไม่เห็น อ่า ยังเหลือซ่อนได้ เสร็จแล้วนะคะ รอยต่อ รอยต่อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม ถ้าเรารีดแล้วมันก็จะกางออก มันก็จะไม่เห็น มันก็จะไม่มีตะเข็บต่อนะคะ จะไม่มีตะเข็บ จะไม่มีรอยต่อ ส่วนลายที่เราวางเกินๆเอาไว้ มันก็จะไปประกบลายพอดีนะ อ่ะ พลิกกลับมาดูด้านที่ถูกเนาะ เมื่อกี้เราทำด้านใน เห็นไหม ด้านที่ถูกมันก็จะมีแนวอยู่บ้าง แต่ว่าพอลายที่เราวางเกินๆไป มันก็จะไปประกบกับตรงนี้พอดีนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน อี พี ที่สอง จะเป็นการต่อเข้าช่วงวงแขนใต้รักแร้ ช่วงไหล่ไปไปวงแขนใต้รักแร้ ก็คือช่วงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันช่วงตรงนี้ใน อี พี ที่สองนะคะ